สวัสดีครับ พี่น้องผมบ่าวอุดรคอนมัน ผือครับผม
Okay, yo, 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 yo. Let us take video.
มาตัดบะเขียนะครับวันนี้ครับพี่น้องนี่ครับผม ตัดบะเขีย ตัดบะเขียไปขายครับบะเขียใหญ่ครับ บะเขียใหญ่ที่แฮมเบอร์เกอร์พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ได้ตัดไส้ขึ้นแล้วครับ ผมตัดขาย ห้าม ให้อัน ขวดมันล้นครับพี่น้อง นะครับห้ามให้ขวดมันนะ <laughs> เออ ว่าไทยผสมลาวเลยนี่ ว่าให้ขวดมันล้นครับผม ว่าให้ขวดมันล้น เพราะว่าถ้าขวดมันล้นนี่มันไม่งามครับนะครับ ที่แหละครับพี่น้อง ทำมันจะหน่วยเป็นไงเด้อเลยพี่น้องเอ้ยเขียกันเลย ว่าไทยว่าเขียงเลย นี่ครับไปให้งานประเทศดีเซลกับเบิ้งเด้อครับผม นี่ครับ เก็บเขียพี่น้องเก็บเขีย เก็บเขียเทศครับผม นี่ครับเบิ้งครับตัดไส้ปิก
Oh yeah,
โอ้เย่ มิติฟู
what we are doing is just correcting the tomatoes. So we just select some tomatoes.
70นั่นวะ
If it is
โอ้ยนับผิดบ่ มันนับผิด
all red, you pick up. But for example, this no, because that one is not ready to be picked.
มันนับผิดแต่ว่า
But for the case of this, this is good. So just pick up. So this is what you are doing. The same applies to this. Yeah, it is all green. Yeah, another wonderful things you need to arrange very well here. You need to arrange to make sure they are arranged. Check, check,
โอ้
check.
กูด
Yeah, it is well arranged.
อันนี้คนไทยเด้อครับพี่น้ององยายนี่คนซัมเบีย
ส่วน <laughs>
อันนี้คนไทยตัดแข้งคนซัมเบียครับเนี่ยว่าไหนไปแล้วไป
สบายดีครับนี่มากเป็นโรค เป็นเบา
โอ้เมียบ่เมียบ่ยังไงอิสราเอลนะ
โอ้เมื่อยครับแรกๆมากก็อยากเมื่ออยู่นั่นล่ะ
บ่
แต่ว่าเห็นเงินก็พอได้สู้ต่ออยู่ หาเงินจังไดก็ทนเอาล่ะครับ
ได้มาแล้วดิอุสราสู้เอา
แม่น สู้เอาพออยู่ไทย เฮาก็หาบ่ได้ปานนี้ ไผสิมาก็ เตรียมตัวเตรียมใจมาก็พอส่ำนั้นล่ะ กับแห้ง อย่างหลักๆก็คือเอาแห้งมาเลยแหละ
แห้งเลยมา
แม่น นี่ครับบักเขือ ตัดแต่งออกสิเฮาก็ว่างสิเลย
อันนี้แรงงานไทยเลยพี่น้องโอ้เรียงงานกว่าคนซัมเบียได้เลย
โอ้เบิ่งหน้าแหน่ว่าจำเบียได้
เออ <laughs> โอ้แม่นคนนี่คนไทยคนไทยเลี้ยงงามกว่าคนซัมเบียเนาะ
อืม เฮาใส่ใจว่าง
เออ
ใส่ใจเลี้ยง
นี่พี่น้อง นี่แรงงานไทยฝีมือ โอ้แต่เสียงยังไงด้วยครับ แดงจึ้งครึ่ง เออถ่ายวิดีโอพร้อมแล้วตัดเขียนถ่ายวิดีโอพร้อม อืม ใช่ครับพี่น้องเห็นป่ะมีต้นไม้ใหญ่เลยครับหลังฉีดยาหวานนี่ วานนี่ฉีดยาหวาน ยาหวานแล้วก็ยาให้เขียกรอบครับผมแล้วก็ยาเร่งสุก โอ้สอนว่ะ แต่ให้เมืองไทยมีสวมเขียเทศสิเด้อที่คักว่ะ
รองรับพร้อมเนาะ
เออตลาดรองรับพ่อแม่เนาะ คือบ่ได้ไปเฮ็ดงานฮอดอิสราเอลว่ะ เห็นบ่มิก ตัดทรงก็ดีเนาะพุ่นน่ะ แต่เสียงใหญ่เลย โอ้พี่น้องเบิ่งรถแต่เสียงใหญ่ครับ ฉีดยาหวานแล้วกินกรอบหวานนี่ เดี๋ยวผมจะกินในเบิ้งครับผม
สดๆจากสวน
สดๆจากสวนเลยหวานเด้อ หวานนะครับเลยพี่น้อง หลังฉีดยาหวานนะ หวานทั้งกรอบครับ แซ่บแซ่บแซ่บ กินลูกเดียวนี่อิ่มเลยนะครับเนี่ย บ่กินข้าวก็ได้ กินลูกเดียวนี่อิ่มแทนข้าวเลยครับผม ข้าวเช้าเนี่ยบ่กินก็ได้นะพี่น้อง กินมะเขือเทศลูกเดียวนะครับ หลังฉีดยา โอ้ หวานคักหวานเนี่ย หวานทั้งกรอบครับผม ตัดมะเขือเทศนี่ ถ้าหิวข้าวไปพร้อม ถ้าหิวข้าวนี่ กินมะเขือก็อิ่มนะพี่น้อง กินลูกเดียวนี่ก็อิ่มละ แซ่บครับ หวาน หลังฉีดยา เฉพาะอิสราเอลเขากินดีแล้วครับผม มันจีหวานทั้งกรอบอ่ะ เป๊กนึงนี่ก็หลายโลอยู่เด้อครับพี่น้อง กี่ประมาณ 10 กว่าโลมั้งครับนะ